จะถ่ายรูปไว้ไหม
มา พอเริ่มแรกแม่กำลังงงมันทำอะไรอยู่ทำไมมันทำได้อย่างนี้สักพักแม่บอกโอ้โหเสียงเปิดดังปูด
ปล่อยระวังระวังปล่อยปล่อยไปเดี๋ยวตื่น ให้ทำอะไรหนู ออกัส ออกัสครับ
เอาละเอาละเพิ่งกินเพิ่งกินมาสองวัน
พ่อทำอะไรหนูล่ะ อืมนอนนะนอนนะลูกนอนเอ๊
แก้มมันยุ้ยแต่ถ่ายรูปมันดูดูอ้วนนะแต่ตัวจริงไม่อ้วนนะ
อืม
แต่มันมีแก้มมันมีป่อง ยิ่ง
แต่ก็มีเหนียงนะ
ยิ่งวันแรกที่ออกมามันโอ้โหไม่ลูกอ้วนขนาดนี้วะเนี่ย
อืมแต่มันก็มีเหนียงนะ
ยิ่งตอนแรกใครบอกว่าสามพันหกเลยโอ้โหมันอ้วนจริงว่ะ
มาตัวน้อยเดียวใช่ไหม
อืมตัวน้อยเดียว
นอนนี่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะ
ตัวใหญ่ปะ
ใหญ่ขึ้นแล้ว
ไม่ใหญ่หรอกน้ำหนักเท่าเดิมขึ้นกิโลชั่งแล้ว
แต่ว่าไม่เห็นขึ้นเลย
ขึ้นเท่าเดิมไหม
ชั่งแม่แล้วก็ชั่งลูก
เท่าไหร่
สามจุดหนึ่ง
สามจุดสอง
สามจุดสอง
จุดหนึ่งหรือสอง
คราวที่แล้วแม่บอกสามจุดสอง
เนอะ
ขึ้นมาร้อยกรัมอ่ะที่หนูบอกอ่ะ
ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นแล้วล่ะ
อืม
ไหนก่อนมดขึ้นมาออกมาตัวแค่นี้
นี่เหรอ
เออ
ตัวแค่ไหน
สองโลเจ็ด
โอ้ยเช็ดเท่าไหร่ห้าขีดเอง
สองโลเจ็ดเท่าไหร่
ก็ห้าขีดจากไอ้การไอ้การสามสามโลหนึ่งมาสองโลเจ็ดก็ห้าขีดเอง
ก็ตัวมันใหญ่แค่นี้ถึงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ก็จะครึ่งโลก็เยอะอยู่นะกูไก่นะ
อันนี้ตัวยาวห้าสิบสองเด้
มดยาวเท่าไหร่แม่
ไม่รู้
รู้แล้ว
จำไม่ได้ น่าจะสี่สิบเจ็ดมั้ง
ในใบเกิด
ไปดูไปเกิดไป
ความยาวไม่มีบอก
มี
นี่ ใบเกิดมีความยาวบอก
มีทุกคน
มีเหรอ
ของออกัสก็มี
อืม
ในในมาตรฐานอะ แปดวันเก้าวันยาวประมาณสี่สิบเก้าจุดสองถึงสี่สิบเก้าจุดแปดออกกัดรอบไปก็ห้าสิบสองแล้ว
อะไร
ความยาว
หนักสามจุดสามกิโลกรัมรอบศีรษะสามสามเก้าเออกัดก็สามสามตอนออกมา
โฟกัสไปหาหมอวันไหนนะ
ยี่สิบห้า วัน วันเดียวกับที่คลอดนั่นแหละ
แม่ไม่ได้ถ่ายเลย
แต่ว่าผ่านเดือนหนึ่งก่อนครบหนึ่งเดือนไง
ยี่ห้าหรอ
แม่จะเป็นยูทูบเบอร์
ไม่ต้องมาเบ้อเบ้อ
ยี่ห้าพ่อไปไหนวะเนี่ย
ยี่สิบสี่พ่อไปศาล
ยี่สี่ไปศาลยี่ห้าพ่อไปไหนพ่อลืมไปแล้ว
ถ่ายหาแล้ว
ไม่เป็นไร
ไปไหนอะมอไปเองก็ได้พ่อเดินไป ไม่ต้องใช้หน้ารถอะ หรือจะให้ลูกนั่งมอเตอร์ไซค์
บอก ไม่เป็นไร
จำไม่ได้
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวให้พ่อมาก็ได้ถ้าเกิดไม่ว่างจริง
เดี๋ยวยี่ห้าพ่อจะไปไหนวะ
ฉันจะไปรู้เจ้าเหรอเจ้าไม่ได้มาบอกไว้นี่
นัดเด็กนัดเด็กไว้เปล่า
นัดเด็กนัดเด็กอะไรไว้ที่ไหนวะ
แม่บอกแค่ยี่สิบสี่พ่อไปศาล หนูไม่สระผมชัวร์
ขา
เหม็น
ขาขาไม่ดีลงไม่ดี เหม็นไหม
ไม่ไม่มีกลิ่นเลย
แล้วบอกว่าเหม็น
ไม่ถ่ายวิดีโอเหรอเนี่ย
ข้างหลังอ่ะมัน
อืม อย่า
มันไม่มีกลิ่นอ่ะ
เหม็นไหม
อย่าให้ขยับ
มันก็ไม่เหม็นหรอก
เอาแล้วบอกไม่มี
ตื่นแล้วครับ
อืม